Hello, my dear students, and welcome to the English Ogu with me, Ajahn Major Doctor Rachen Misri. I'm a retiree from the Faculty of Education, Chulalongkorn University. Our today's episode is number eight. Uh, so I'm going to uh, talk about part one, paraphrase or restatement, uh, with the directions. Choose the best answer, which is closest in meaning to the original one. And part two, uh, closest is in meaning. It's almost the same, uh, but the direction uh, uh, actually the same uh, type, but uh, the word that I use uh, uh, are different. Uh, okay, so as you can see, uh, it's very important uh, for uh, you to know how to paraphrase. Uh, paraphrase can be verb uh, or uh, it equals to restate, uh, which is also verb. วันนี้เราจะเรียนเรื่องของ เอ่อ paraphrase หรือ restatement นะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่มีความสำคัญ เพราะว่า เอ่อสมมุติว่านักเรียนเห็นข้อความแล้ว เอ่อคำสั่งให้เราเขียน เอ่อข้อความอีกหนึ่งข้อความที่มีความหมายเหมือนกับ เอ่อข้อความเดิมที่เราได้เห็น อาจจะเป็นประโยคหรืออาจจะเป็นวลีก็ได้ แต่ส่วนใหญ่มักจะเป็นประโยคนะครับ เราก็สามารถใช้โครงสร้างไวยากรณ์อื่นๆที่แตกต่างกันไม่เหมือนเดิม คือไม่ใช่เป็นการ copy ประโยคเดิมมานะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ challenging ก็คือท้าทายมากทีเดียว ในคำสั่งนะครับก็จะมีคำสั่งทั้งสองส่วนจะเหมือนกันนะแต่ว่าคำที่ใช้ในส่วนที่สองจะเป็น closest in meaning แต่ในส่วนแรกก็จะเป็น paraphrase หรือ restatement ซึ่งทั้งหมดเนี่ยครับก็มีความหมายเหมือนกันนะครับ และคำสั่งที่ใช้ก็จะเหมือนกันด้วยในทั้ง part one และก็ part two นะครับ เอ่ออย่างเช่นเวลาเราเราพูดบอกว่า เอ่ออาจารย์จะยกตัวอย่างให้นะครับ เช่นเรามีข้อความบอกว่า เอ่อ tea tea uh, this cup of this cup of tea is not hot enough. It's not hot enough for me to drink. Uh, ข้อความตรงนี้นะครับเราก็จะรู้ว่า ความหมายคืออะไร และถ้าเราจะต้องเขียนโครงสร้างให้เหมือนกับ ให้เหมือนกับข้อความที่ว่านี้เราจะต้องใช้โครงสร้างแบบไหน ถ้าเราแปลความหมายแล้วเนี่ยเราจะบอกว่า ชาถ้วยนี้เนี่ยไม่ร้อนพอสำหรับฉันที่จะดื่ม อ่ะ ก็แปลว่า มันเย็นชืดเกินไปสำหรับฉันที่จะดื่มใช่ไหมครับเราก็เขียน โครงสร้างประโยคใหม่ได้ว่า this cup this cup of tea is too cold for me to drink อ่า เราก็จะเห็นว่าในโครงสร้างตรงนี้เนี่ยอ้าว not hot enough และในโครงสร้างตรงนี้คืออะไรครับ too cold อ่า too cold แล้วก็ตามด้วย to drink อ่า pattern ของการใช้ too กับ to ใช่ไหมครับ ระหว่าง too อ่าก็จะบวกกับคำ adjective หรือ adverb ก็ได้แล้วแต่มันจะขยาย แล้วก็จะตามด้วย verb be to ก็คือ to do something อาจารย์จะใช้ตัวย่อนะครับตัวนี้ something something เราสามารถมีโครงสร้างหลากหลาย เพราะฉะนั้นตัวนักเรียนเองก็จะต้องมีความรู้นะครับ หรือในข้อความนี้เราอาจจะเขียนบอกได้อีกว่า this cup of tea ชาถ้วยนี้มันทำไมครับ มันทำไมเอ่ย เราจะบอกว่าชาถ้วยนี้มัน ไม่มันไม่ร้อนพอสำหรับฉันที่จะดื่ม ก็หมายความว่าชาถ้วยนี้มันมันเย็นเกินไปสำหรับฉันที่จะดื่ม หรือเราจะพูดได้อีกว่าชาถ้วยนี้มันมันทำไมครับ มันทำไมครับ เราสามารถที่จะใช้โครงสร้างอื่นๆเข้ามา บ่งบอกได้บอกว่า this cup of tea is not for me because เพราะว่าอะไรอ่าเพราะว่าอะไร เห็นไหมครับ เราก็ใช้โครงสร้างอื่นๆได้ เพราะว่า it is not hot enough อ่าฮะ ความหมายก็จะเหมือนกันนะในทั้งสามข้อความนี้ครับ นี่ก็คือเป็นลักษณะที่เราเรียกว่าเป็น paraphrase หรือ สิ่งที่เราเรียก เวลาเจอ ในการอ่านหรือในคำสั่งก็คือเรื่องของ restatement การกล่าวซ้ำการกล่าวซ้ำโดยใช้โครงสร้างใหม่ ให้มีความหมายเหมือนกับ ประโยคหรือข้อความเดิมที่ให้มา เพราะฉะนั้นนี่ก็คือเรื่องที่เราจะได้เรียนรู้ในวันนี้นะครับ ต่อมาในข้อที่คำสั่งแล้วก็จะเป็นข้อที่หนึ่งนะครับคำสั่งและเป็นข้อที่หนึ่งในข้อที่หนึ่งนักเรียนจะเห็นคำว่า due to คำว่า due to เนี่ยการทำข้อสอบที่เป็นแบบนี้ครับเราก็จะมีเรื่องของไวยากรณ์ที่นักเรียนจะต้องใช้และเอามาปราเอามาประกอบกันนะครับมีการเชื่อมโยง ปกติคำว่า due to เป็นคำอะไรครับ due to เป็น preposition แปลว่าเป็นเพราะว่าหรือเนื่องมาจาก เราก็ต้องรู้ว่าจะมี conjunction อีกหลายตัวที่มีความหมายเหมือนกับคำว่า due to เพราะฉะนั้น due to ก็จะเท่ากับคำว่า thanks to เท่ากับคำว่า because of เท่ากับคำว่า owing to เท่ากับคำว่า on account of อ่าแล้วมันเป็น preposition เนี่ยมันจะต้องบวกกับบวกกับ verb ing หรือบวกกับอะไรก็ได้ที่เป็นคำนาม นี่ก็คือกฎไวยากรณ์ที่เราจะต้องจะต้องเอามาใช้นะครับ จะต้องเอามาใช้ เอาละเราก็จะเห็นได้ว่า due to the fact that คราวนี้เนื่องจาก due to เฉยๆ มันจะมีความหมายเท่ากับ สี่ ตัวที่เราเห็น แต่พอเป็น due to the fact that นะครับ due to the fact that นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าเขามีคำว่า the demand for tea was very high in the nineteenth century. Its price was astronomical. เนื่องมาจากความจริงที่ว่าพอมีคำว่า the fact that ปุ๊บเนี่ยมันจะต้องบวกกับ clause ครับ บวกกับ clause ก็คือบวกกับข้อความที่เป็นประโยค เราจะเห็นได้คำว่า the demand for tea เป็นประธาน แล้วก็มีคำว่า was เป็น verb was very high ความต้องการชามันสูงมากในศตวรรษที่ สิบเก้า และทำไมครับเกิดอะไรขึ้น Its price was astronomical. ราคาของชามันก็เลยสูงนะครับ มันก็เลยสูง เพราะฉะนั้นตรงนี้คำว่า astronomical มันก็จะเป็นคำอะไรครับ เป็น adjective เป็นคำ adjective ราคาก็แปลว่าสูงลิ่วเลย เพราะว่า demand มัน demand กับ supply ใช่ไหมครับ มีความต้องการ มันก็พอ demand เยอะราคามันก็สูง ในข้อ A เนี่ยเขาบอกว่า it was not until the nineteenth century มันไม่จนกระทั่งศตวรรษที่ สิบเก้า ที่ความต้องการชานั้นมันเริ่มต้นสูง ในข้อ B boy นะครับ the demand for tea was so high in the nineteenth century that นักเรียนก็จะเห็น pattern นะครับในข้อ B boy เนี่ยเราก็จะมีคำว่า so จุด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  So จุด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  that มันก็จะแปลว่าความหมายก็คืออะไรครับ มากจนกระทั่ง ระหว่างคำว่า so กับ that ตรงนี้มันก็จะบวกกับ adjective หรือ adverb adverb มากจนกระทั่งนะครับ เราก็จะเราก็จะเเห็นโครงสร้างของประโยคนะครับ เห็นโครงสร้างของประโยค ความต้องการชามันสูงมากในศตวรรษที่ในศตวรรษที่ สิบเก้า จนกระทั่งราคาของมัน was enormous enormous แปลว่ามาก นั้นความหมาย enormous ก็จะเท่ากับคำว่า astronomical ส่วนข้อ C บอกว่าในศตวรรษที่ สิบเก้า ราคาของ tea ของชา มันไม่ได้เพิ่มขึ้นทั้งๆทที่ demand เยอะอ้าวซึ่งมันไม่ใช่ ใช่ไหมครับ เราอ่านมาแล้วคำว่า despite อ้าวนักเรียนก็ต้องมีความรู้ว่า despite อ่าเป็น preposition เหมือนกับคำว่า in spite of มันก็จะบวกกับอะไรครับ บวกกับ verb ing บวก verb ing หรือบวกคำนาม แปลว่าทั้งทั้งที่ ก็จะบอกว่าทั้งทั้งที่ demand เยอะในศตวรรษที่ สิบเก้า ราคาของชานั้นไม่ได้เพิ่มขึ้น ซึ่งมันไม่ใช่ ในข้อ D dog บอกว่า it was uh, its astronomical price มันมีราคาสูงมากนะครับ decreased the demand ซึ่งไปเพิ่มความต้องการของชาในศตวรรษที่ สิบเก้า มันก็ไม่ใช่นะครับ ความหมายไม่ใช่เป็นแบบนี้ ส่วนข้อ E บอกว่าในศตวรรษที่ สิบเก้า นั้น even though อ่า even though นักเรียนก็จะต้องรู้ว่าคำว่า even though ก็จะเท่ากับคำว่า even if หรือเท่ากับคำว่า though แล้วก็เท่ากับคำว่า although ซึ่งทั้ง สี่ ตัวนี้เป็น conjunction มันจะต้องบวกกับ clause ก็คือบวกด้วยประโยค แปลว่า ถึงแม้ว่า ในศตวรรษที่ สิบเก้า ถึงแม้ว่าความต้องการของชามันมากมาย its price remain cheap ราคาของมันยังคงถูก เพราะฉะนั้นข้อ E ก็ไม่ใช่ใช่ไหมครับคำตอบที่ถูกต้องที่สุดคือข้อไหนครับคำตอบที่ถูกต้องที่สุดคือข้อ B boy ครับ มีความหมายเหมือนกับประโยคที่ให้มาทุกประการเลย เพราะฉะนั้นคำตอบคือข้อนี้นะครับ เห็นไหมครับว่าเราจะต้องใช้ความรู้ทางด้านไวยากรณ์ เพื่อที่จะมาวิเคราะห์ความหมายของแต่ละข้อ แล้วก็ดูว่าเอ๊ะพอเราแปลออกมาแล้วคำศัพท์ที่เรารู้สมมุติว่าที่ต่างว่าข้อ A ถึงข้อ E เนี่ยเรารู้คำศัพท์หมดทุกตัว คราวนี้ความหมายมันจะตรงกับในข้อเดิมที่เขาให้มาอย่างไง ที่พิมพ์ตัวหนานี้นะครับ ก็จะมีความท้าทายอยู่ในระดับหนึ่งนะครับ ต่อมาในข้อที่สอง French is the only language other than English spoken on five continents.
ฝรั่งเศส ภาษาฝรั่งเศสนะครับ French ไม่ใช่ France ถ้า France ก็จะเป็นจะเป็นอะไรครับ ถ้าถ้า France ก็จะเป็นประเทศใช่ไหมครับอ่าเราพูดถึง France นะเอาล่ะ อันนี้ก็จะเป็นคำนามนะครับ เป็นคำนาม ต่อมา ภาษาฝรั่งเศสเป็นภาษาเดียวที่ other than คำว่า other than แปลว่าอะไรครับ other than แปลว่าอะไรครับ other than แปลว่า นอกเหนือจากภาษาฝรั่งเศสเป็นภาษาที่นอกเหนือจาก นอกเหนือจาก นอกเหนือจากภาษาอังกฤษแล้ว ก็คือภาษาฝรั่งเศสเนี่ยถูกพูดกันใน ห้า ทวีปด้วยกัน ในข้อ A ความหมายบอกว่า French and English are the only languages that are spoken on five continents ข้อ A จะมีความหมายแปลว่า ทั้งภาษาอังกฤษและฝรั่งเศสนั้นถูกเป็นสองภาษาที่ถูกพูดใน ห้า ทวีป ส่วนข้อ B บอกว่า unlike French ไม่เหมือนกับภาษาฝรั่งเศส ภาษาอังกฤษนั้นถูกพูดใน ห้า ทวีปด้วยกัน ใช่ไหม ในข้อ C บอกว่า French and English are spoken widely in official and commercial circles ภาษาอังกฤษและฝรั่งเศสนั้นถูกพูดอย่าง widely อย่างกว้างขวางอย่างแพร่หลายในวัฏจักรที่เป็น official เป็นทางการแล้วก็ในเรื่องของการค้า เออเขาก็ไม่ได้พูดแบบนั้นเนาะ ส่วนข้อ D dog บอกว่า before English ก่อนภาษาอังกฤษ ภาษาฝรั่งเศสนั้นเป็นภาษาเดียวที่ถูกพูดใน ห้า ทวีป ก็ไม่น่าจะใช่ ส่วนข้อ D ข้อ E บอกว่า worldwide ทั่วโลกเลย ภาษาฝรั่งเศสนั้นเป็นภาษาเป็น uh, the most widely taught ถูกสอนอย่างแพร่หลายมากที่สุด uh, second language ก็คือเป็นภาษาที่สองที่ถูกสอนอย่างแพร่หลายมากที่สุด รองจากคำว่า after ตรงนี้แปลว่ารองจากภาษาอังกฤษ ซึ่งใช่ไหมครับอ่าอ่านแล้วเรามีความเข้าใจว่าอย่างไร ข้อที่น่าจะมีความหมายเหมือนกับที่ให้มามากที่สุดคือข้อคือข้อ A ครับ คือข้อ A ต่อมาข้อที่ สาม ครับ Adults laugh less than children ผู้ใหญ่หัวเราะน้อยกว่าเด็ก เออสงสัยผู้ใหญ่คงเครียดนะครับ Probably because they play less อาจจะเป็นเพราะว่า they ก็คือผู้ใหญ่เล่นน้อยกว่าเด็ก แปลว่า แปลว่าถ้าผู้ใหญ่จะหัวเราะเยอะๆ คงจะต้องเล่นนะฮะมีการเล่นเหมือนกับเด็กๆ เพราะเด็กๆเขาเล่นกันแล้วก็หัวเราะสนุกสนาน คราวนี้เรามาดูความหมายในข้อ A นะครับ ข้อ A ในข้อ A เนี่ยเราจะบอกว่าเขาจะบอกว่า unlike adults ไม่เหมือนกับนักเรียนก็จะต้องรู้ว่าคำว่า unlike ซึ่งมันเป็นคำ preposition นะครับแปลว่าไม่เหมือนไม่เหมือนกับ เพราะฉะนั้นคำว่า unlike มันก็ต้องตามด้วยคำนามใช่ไหมครับ เราก็จะใช้ไวยากรณ์เข้ามาวิเคราะห์อย่างชัดเจนเลยนะเห็นได้อย่างชัดเจน ไม่เหมือนกับผู้ใหญ่เด็กๆนั้นหัวเราะ more มากขึ้น while ขณะที่ playing games ขณะที่เล่นเกมต่างๆ ในข้อ B บอกว่าข้อ B คำว่า since เนี่ยซึ่งปกติเราก็จะรู้ว่ามันแปลว่าตั้งแต่นะครับ แต่ since เนี่ยยังแปลว่า แปลว่า because ได้อีกด้วยนะแปลว่า because ได้อีกด้วย ในที่นี้จะแปลว่า because เพราะว่าผู้ใหญ่ทำไมครับ เพราะว่าผู้ใหญ่เนี่ย less have less time มีเวลาน้อยน้อยกว่าในการเล่นเกมน้อยกว่าเด็ก They don't laugh as much as children ผู้ใหญ่เลยไม่ได้หัวเราะมากเท่าเด็กๆ ใช่ไหมครับ ความหมายตรงนี้จะเป็นแบบนี้หรือเปล่า ในข้อ C บอกว่า no matter how no matter how ไม่ว่าจะ how much adults play ไม่ว่าผู้ใหญ่จะเล่นมากเพียงใดก็ตาม ไม่ว่าผู้ใหญ่จะเล่นมากเพียงใดก็ตาม uh, they can't laugh more than children ผู้ใหญ่ไม่สามารถหัวเราะได้มากไปกว่าเด็กๆ ส่วนข้อ D dog เนี่ยจะบอกว่า uh, it seems that มันดูเหมือนว่า adults ผู้ใหญ่ who don't laugh much ผู้ซึ่งไม่ได้หัวเราะมากนัก didn't play much ไม่ได้เล่นมาก uh, with other children กับเด็กคนอื่นๆ when they were young เมื่อพวกเขาอายุน้อยกว่านี้เพื่ออายุน้อยกว่านี้ ในข้อ E บอกว่า the reason why adults laugh less than children might be that they play less เหตุผลที่ว่าทำไมผู้ใหญ่หัวเราะน้อยกว่าเด็ก อาจจะเป็นคือ they play less เขาเล่นน้อยกว่าเด็กนั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อไหนที่จะมีความหมายเหมือนกับข้อสามประโยคดั้งเดิมที่ให้มาที่พิมพ์เป็นตัวหนาคำตอบที่ถูกคือข้อข้อ E ครับข้อ E เห็นไหมครับข้อสอบในลักษณะนี้เนี่ยในข้อสอบที่เป็นที่เป็น ตัวตัว restatement หรือ paraphrase เนี่ยครับ ในสอบในการสอบเข้ามหาวิทยาลัยก็มีหลายปีนะครับที่ใช้ข้อสอบในลักษณะนี้อยู่ก็จะเป็นข้อสอบที่ท้าทายนะครับ ต่อมาข้อที่สี่ครับนักเรียน ในข้อที่สี่เนี่ยความหมายบอกว่า we must remember what happened in the past so that สังเกตคำว่า so that นะครับ เราต้องจดจำสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีต สิ่งที่ได้เกิดขึ้นในอดีต so that เพื่อว่า it will never happen again มันจะได้ไม่เกิดขึ้นซ้ำอีก อันนี้ก็คงแปลว่าสิ่งที่ไม่ค่อยดีเนาะไม่ค่อยดีก็เราก็คงจะต้องแบบจดจำไว้ว่าอะไรที่เป็นบทเรียนนะฮะอ่ะในข้อหนึ่งตรงนี้ สังเกตดูคำว่า so that นะครับ so that เป็น conjunction เท่ากับคำว่า in order that มันก็จะต้องตามด้วยอะไรครับ clause ครับ จะต้องตามด้วย clause มันก็จะแปลว่าเพื่อว่า เพื่อว่า มันจะแปลว่าเพื่อว่านะครับ ดังนั้น ดังนั้นข้อ A ลองดูซิความหมายข้อ A if we could remember the past ถ้าเราสามารถจดจำอดีตได้ it would not happen again มันจะไม่เกิดขึ้นอีก มันจะไม่เกิดขึ้นอีก ใช่ไหม ในข้อ B บอกว่า since we all tend to forget what happened in the past คำว่า tend to เนี่ยแปลว่าตั้งใจนะครับ เพราะเนื่องจากเราตั้งใจใช่ไหมมันจะแปลแบบนี้ได้ไหมหมายความว่าแปลแล้วมันจะเหมือนกับโจทย์ที่ให้มาหรือเปล่า เพราะว่าเราทั้งหลายมีแนวโน้มที่จะลืม what happened in the past ลืมสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีต we do the same mistakes again เราจึงได้ทำข้อผิดพลาดเดิมๆที่เหมือนเดิมอีกอีกครั้งหนึ่งแล้ว ในข้อ C บอกว่า we couldn't remember what happened in the past เราไม่สามารถจดจำสิ่งที่ได้เกิดขึ้นในอดีต so we did it again ดังนั้นเราจึงได้ทำข้อเราได้ทำสิ่งนั้นอีก ในข้อ D dog บอกว่า in order not to in order not to ก็แปลว่าเพื่อที่จะไม่ เพื่อที่จะไม่ repeat the past ไม่ทำให้อดีตนั้นมันเกิดซ้ำๆ repeat เป็น verb ที่บวกกรรมนะครับ ก็แปลว่าเราเราเราทำสิ่งนั้นซ้ำๆ เพื่อที่จะไม่ repeat อดีต ไม่ทำให้อดีตเกิดซ้ำ We should certainly not to forget แน่นอนคำว่า certainly เราควรที่จะ not to forget ก็คือเราควรที่จะไม่ลืม what happened then สิ่งที่ได้เกิดขึ้นในอดีต ส่วนข้อที่ข้อ E those who couldn't remember what happened in the past คนผู้ซึ่งไม่สามารถจดจำสิ่งที่ได้เกิดขึ้นในอดีต were more likely จะทำไมครับ มีแนวโน้มมากขึ้น to repeat it ที่จะทำมันซ้ำที่จะทำมันซ้ำนักเรียนสังเกตคำว่า likely นิดหนึ่งนะครับ likely ตรงนี้ลงท้ายด้วย ly ก็จริง แต่มันจะมีเป็นจะเป็นคำ adjective และมีความหมายเท่ากับคำว่า possible ตัวนี้อาจารย์ให้ชี้ให้เห็นหลายหนแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นในข้อที่สี่ ในข้อที่สี่คำตอบ A B C D E E ข้อไหนที่ใกล้เคียงกับโจทย์มากที่สุดครับคำตอบคือข้อ คือข้อ D dog ครับ คือข้อ D dog ต่อมาข้อสุดท้ายในแบบฝึกหัดที่เป็น restatement ในส่วนแรกนี้ ก็จะเป็นข้อ ห้า นะครับ สังเกตดูนะครับคำว่า after เนี่ยมันเป็นได้ทั้งคำ preposition และก็เป็นได้ทั้ง conjunction ความหมายตรงนี้ after failing a doping test at the Seoul Olympics, Ben Johnson was stripped of his gold medal. อันนี้ก็เป็นโอลิมปิกส์ที่เกิดขึ้นที่กรุงโซลนะครับเมื่อหลายปีมาแล้วโด่งดังมากเลยเพลงก็เพราะครั้งล่าสุดเนี่ยนักเรียนได้ดูบ้างไหมครับที่กรุงปารีสนะครับ Paris Olympics สองพันยี่สิบสี่ หลังจาก failing failing แปลว่าล้มเหลว ล้มเหลวในการทดสอบ doping ก็คือยาโดปแปลว่าใช้สารกระตุ้นหลังจากที่ล้มเหลวในการทดสอบเรื่องสารกระตุ้น at the Seoul Olympics ในการแข่งขันโอลิมปิกส์ที่กรุงโซลเบนจอห์นสันเบนจอห์นสันซึ่งเป็นนักวิ่งเป็นนักวิ่งถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นชาวแคนาดานะครับเป็นเป็นผู้ชายผิวสีร่างใหญ่โตตัวใหญ่เลยเป็นนักวิ่งเร็วนะครับร้อยเมตรสองร้อยเมตรเบนจอห์นสัน was stripped off คำว่า strip off รูปประโยคเป็น passive ความหมายแปลว่าถูกถูกถูกเอาออกไปก็คือถูกยึดถูกยึด his gold medal เหรียญทองของเขา อันนี้ก็ก็น่าเสียดายเนาะอ่าฮะเพราะนั้นใครเป็นนักกีฬาเวลาจะกินยังกินยาอะไรก็ต้องถามหมอประจำทีมหรือประจำสมาคมที่เราต้องไปแข่งขันที่ที่เราขึ้นอยู่กับสมาคมนั้นๆ ในข้อนี้นะครับความหมายข้อ A บอกว่าที่ณการแข่งขันโอลิมปิกที่กรุงโซลเบนจอห์นสันและ many others และนักกีฬาคนอื่นๆอีกหลายคน many others were disqualified ได้ถูกก็คือถูกคือคุณคุณสมบัติไม่ได้นะคุณสมบัติไม่ได้ after failing a doping test หลังจากที่ล้มเหลวคือหลังจากที่ทดสอบเรื่องสารกระตุ้นไม่ผ่านตรวจสอบแล้วปรากฏพบว่าใช้สารกระตุ้น ในข้อ B บอกว่า if Ben Johnson hadn't been tested positive ถ้าเบนจอห์นสันไม่ได้ถูกตรวจว่ามีผลบวกสำหรับการใช้สารกระตุ้นที่การแข่งขันโอลิมปิกที่กรุงโซล he wouldn't have lost เขาคงจะไม่ได้สูญเสีย his gold medal เหรียญทองของเขา ในข้อ C ความหมายจะแปลว่า since Ben Johnson confessed เพราะเนื่องจากว่าเบนจอห์นสันทำไมครับ confess สารภาพ having used สารภาพอะไร confess เป็น verb ที่ต้องบวกกรรม แล้วบวกกรรมในที่นี้เขาใช้ pattern รูปของเป็น gerund ที่อยู่ในรูปของ positive โครงสร้างค่อนข้างจะยากนิดหนึ่งนะครับ having used อันนี้เป็น gerund ที่ทำหน้าที่เป็นกรรมของ verb คำว่า confessed เพราะว่าเบนจอห์นสันนั้นได้สารภาพการใช้ doping สารกระตุ้น his gold medal เหรียญทองของเขา was taken back จึงถูกเอากลับคืนไป เขาไม่ได้สารภาพนี่ใช่ไหมครับ ข้อความที่พิมพ์ตัวหนา ในข้อ D dog บอกว่าอ่าตัวนี้มีคำว่า as นักเรียนเมื่อสักครู่อาจารย์ได้บอกไปแล้วในตอนต้นเนาะคำว่า as เท่ากับคำว่า because เท่ากับคำว่า for คำว่า for คำว่า as คำว่า since เนี่ยมันเป็น conjunction ได้แปลว่าเพราะว่า เพราะว่าเบนจอห์นสันนั้น fail the doping test again ฮะก็คือไม่ผ่านการตรวจสารกระตุ้นที่กรุงที่การแข่งขันโอลิมปิกที่กรุงโซล he was stripped of his gold medal เขาได้ถูกยึดเหรียญทองคืนไป ในข้อ E although ถึงแม้ว่า ถึงแม้ว่าเบนจอห์นสันนั้น ทดสอบสารกระตุ้นไม่ผ่าน He wasn't disqualified เขาไม่ได้ได้ถูกตัดสิทธิ์ from the Seoul Olympics ใช่ไหมครับ ในข้อนี้ข้อที่ถูกมีความหมายเหมือนกับข้อ ห้า เลย คือข้อ คือข้อ B boy ครับ เอาละครับ เพราะฉะนั้นในแบบฝึกหัดที่เป็น restatement นะครับ หรือ paraphrase เนี่ย ก็จะมีอะไรที่น่าท้าทาย และเราต้องใช้ความรู้ทางด้านไวยากรณ์เข้ามา แล้วก็ใช้ความเข้าใจในการอ่าน มันก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยเข้าใจเนื้อความมากขึ้น รวมทั้งถึงคำศัพท์ต่างๆ ที่นักเรียนต้องรู้ด้วยนะครับสำหรับเวลาในวันนี้หมดลงแล้วนะครับ เดี๋ยวคราวหน้าอาจารย์จะกลับมาพบกับนักเรียนใหม่ใน episode ที่ เก้า นะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ